สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งเยอรมันกับบีนะจ๊ะเพื่อนๆ มื้อนี้บีกับสีผ้าเพื่อนๆเขาคั่วมาทำอะไรกันเอ่ยยังไม่รู้ <laughs> มื้อนี้บอพามาเห็ดของกินนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าวันนี้บีจะพาเข้าครัวมาทำ น้ำมันหญ้าเอ็นยืดสกัดเย็นนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าหญ้าเอ็นยืดนี้บีก็เอาแต่เลือกเอาแต่ตัวเมียนะจ๊ะมันจะ เขาจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะจ๊ะตัวผู้เขาจะแตกต่างกันยังไงกับตัวเมียนี่คือตัวผู้นะจ๊ะใบเขาก็จะเรียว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 ยาวจ้ะขอโทษลิ้นพันกันจ้ะเพื่อนๆแต่ใบตัวเมียเขาก็จะเป็นใบแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะแตกต่างกัน อย่างสิ้นเชิงนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ตัวเมียจะเป็นใบแบบนี้ตัวผู้ก็จะเป็นใบเรียวๆยาวๆแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะสรรพคุณเขาก็คล้ายๆกันแต่ว่าตัวเมียจะมีสรรพคุณมากกว่าตัวผู้นะจ๊ะ ถ้าเราไปสกัดเย็นเท่ากับสี น้ำมันหาเท่าสกัดเย็นออกมาแล้วก็สิเอาไปทาตัวนะจ๊ะเพื่อนๆทาตัวทำกับข้าวก็ได้ทำหมักผมก็ได้ทาตัวทาหน้าทาได้หมดจ้ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะจ๊ะเพื่อนๆสรรพคุณเขามีเยอะแยะถ้าเราไปทำน้ำ ยาหม่องก็ แก้มะละแก้แมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าปวดตาม บ่าตามตามข้อตามแขนตามขาอะไรอย่างนี้ก็สรรพคุณดีมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพราะว่าบีทำทุกปีนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะทำไว้เก็บไว้แล้วก็ไปแจกญาติที่เมืองไทยนะจ๊ะเดี๋ยวบีจะเอาให้ดูเนาะจ๊ะว่าบีทำมาแล้วมันออกมาเป็นแบบไหนเนาะ อันนี้จากปีที่แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะบีทำยาหมองจากหญ้าเอ็นยืดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะเอาไว้ทาแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าปวดตามข้อตามขาอะไรอย่างนี้ก็ทาได้นะจ๊ะเห็นผลดีมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะอันนี้บีให้ดูเนาะจ๊ะอันนี้จากปีที่แล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะซึ่งบีทำไว้เยอะมาก อ่าสามสามโหลนี้เนาะจ้ะเพื่อนๆตอนนั้นบีโบมี่กระปุกน้อยๆเนาะบีก็เลยใส่โหลนี้ไว้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เราก็จะมาทำ อ่าน้ำมันหญ้าเอ็นยืดสกัดเย็นนะจ๊ะมื้อนี้จะมาทำหญ้าเอ็นยืดสกัดเย็นโบแมนอันโบแมนยาหมองนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ แต่ก็คล้ายๆกันกับยาหมองเนาะ เราไปดูวิธีทำกันขั้นตอนกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ขั้นตอนแรกส่วนตัวบีแล้วบีก็จะหั่นเป็นแบบนี้นะจ๊ะ หั่นแบบนี้เนาะ แล้วก็เอาไปปั่นนะจ๊ะเพื่อนๆหั่นแบบนี้แล้วก็ปั่นปั่นให้ ละเอียดมากไหม ก็ไม่มากจ้ะเพื่อนๆขอให้ละเอียดเนาะหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปตำใส่โครกก็ได้จ้ะ ตำใส่โครกก็ได้หรือว่าบ่ตำก็ได้ไม่ไม่มีปัญหาจ้ะแล้วแต่เพื่อนๆสิสะดวกเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละ ถ้าเฮาบ่อยากตำเนาะถ้าเฮาบ่ตำจะเฮาก็หั่นเป็นใบแบบนี้เลยจ้ะ หั่นเป็นใบแบบนี้แล้วก็ตั้งขึ้นไฟเลยเนาะแล้วก็ใส่น้ำมันตามใจชอบนะจ๊ะเพื่อนๆแต่ส่วนตัวบีแล้วบีบีมักปั้นให้มันละเอียดนิดนึงเพราะว่าอ่าสรรพคุณจากใบมันหรือว่า น้ำมันน้ำมันที่เฮาผสมนะจ๊ะมันสิเข้าไปในเข้าเนื้อเข้าหนังมันดีจ้ะเพื่อนๆจ้ะบีก็เลยส่วนตัวแล้วชอบปั่นนะจ๊ะ ปั่นแล้วเหมือนสรรพคุณหรือว่าประโยชน์หรือว่าน้ำมันมันก็จะเข้าไปซึมซับในใบในก้านมันได้ดีนะจ๊ะเพื่อนๆนั่นแหละนี่ บีก็จะปั่น ปั่นขนาดนี้เนาะน้ำมันบีจะใช้น้ำมันมะกอกนะจ๊ะวันนี้น้ำมันอะไรก็ได้ เพื่อนที่เพื่อนๆมีนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆสิใส่น้ำมันอัน oil น้ำมันโดยเฉพาะ baby oil น้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันพืชทั่วไปอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป็นน้ำมันนะจ๊ะที่เพื่อนๆต้องการเนาะมีอะไรก็ใส่ไปได้จ้ะไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำมันมะกอกอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวขอเปิดนิดนึง นี่ แต่ส่วนตัวแล้วบีจะใส่น้ำมันมะกอกอันนี้นะจ๊ะ มีอะไรก็ใส่เข้าไปได้ไม่ ไม่จำกัด ต่อไปเราก็จะไปปั่น นี่บีก็จะปั่นแค่นี้พอนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า คือไม่เอาละเอียดมากเอาเอาแค่ ละเอียดนิดหน่อยนะจ๊ะเอาเอา เอาละเอียดปานกลางไม่ถึงกับละเอียดยิบนะจ๊ะเพื่อนๆจ๊ะ หลังจากนั้นบีก็จะเทใส่หม้อไว้เนาะ เดี๋ยวบีก็จะปั่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันจ้า หลังจากที่บีปั่นมาได้สักพักเนาะจ้ะหรือว่าหมดเลยเนาะกอง กองใหญ่นึงน่ะเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มันก็สิเป็น แบบนี้แหละจ้ะเพราะว่าบีบ่เอาละเอียดหลายเนาะจ้ะ หลังนั้นหลังจากนั้นให้เรานำขึ้นมาตั้งไฟเลยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ แล้วก็ เติมน้ำมันมะกอกลงไป เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยสักประมาณ สี่ ห้า หก ชั่วโมงเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ น้ำมันใส่เยอะไหมใส่ ใส่เท่าปริมาณ ใส่เท่าปริมาณยาเอ็นยืดถ้าทานยาเอ็นยืดใส่หลายก็ใส่ปริมาณหลายเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ครึ่งหม้อนี้บีจะใส่น้ำมันหมดนี่เลยจ้ะเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เนาะจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละ บีจะใส่หมดขวดนี้เลยนะจ๊ะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ ถ้าเพื่อนๆว่ามันน้อยไปก็ใส่เติมน้ำมันเข้าไปอีกได้เด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ยหมดเลยจ้ะขวดขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หรือว่าเราจะไปเอาน้ำมันอื่นมาผสมก็ได้ไม่มีปัญหาจ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆเคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะ เฮาเคี่ยวกะว่าสักประมาณ สี่ ห้า หก ชั่วโมงกะว่าให้อันน้ำยาเอ็นยืดมันออกมาหลายที่สุดเลยจ้ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆโอ้ใบนี้ <laughs> ใบนี้ยังใหญ่อยู่ ก็ไม่เป็นไร เคี่ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะใจเย็นๆเด้อจ้ะโอ้ กระเด็น หลังจากที่บีเคี่ยวไปอยู่สักประมาณห้าหกชั่วโมงเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่ใบใบมันก็รู้สึกว่า ดำๆเขาเนาะจ้ะน้ำมันเฮาก็สิได้หลายเติบเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นแหละใบมันก็รู้สึกว่าดำเขาเนาะคือเฮาเอาใบไม้ไปต้มแหละจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละ ต่อไปเฮาก็สิมากรองกันเนาะจ้ะกรองเอาแต่น้ำมันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็ผ้าขาวบางเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะแล้วก็กระชอน แล้วก็อย่าลืมเตรียมขวดไว้ใส่ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละ ต่อไปเราก็จะมากรองกัน ถ้าเราเอากระชอนน่ะเดี๋ยวอันเศษใบมันหน่อยๆน่ะก็สิลงไปนำถ้าเกิดว่าเราเอาอาผ้าขาวบางกรองก็สิสิบ่มีเศษของเขาเข้าไปนำเนาะจ๊ะเพื่อนๆจ้า แนะนำเอาผ้าขาวบางกรองด้วยจ้ะเพื่อนๆ เป็นยาสมุนไพรสันดีสันเลิศจ้ะ นี่ หลังจากนั้นเราก็คลั่น กรองเอาแต่น้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวบีเอากระชอนอันนี้ออกไปก่อนเนาะ นี่เราก็จะได้น้ำ น้ำเขียวๆแบบนี้ออกมาเลยจ้ะ นี่น้ำมันยาเอ็นยืดของเราข้นๆเขียวๆเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ต่อไปเราก็จะมากรอกใส่ ขวดกันเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะอันนี้บีเฮ็ดเป็นแบบว่าสกัดเย็นบีจะเอาน้ำมันไว้เลยเนาะจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยววันหน้าบีสิพามาเฮ็ดอ่า ขี้ผึ้งยาหม่องเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เสร็จแล้วจ้าได้มา อันนี้มันเดี๋ยวบีสีเหลือเหลือบีสีเฮ็ดยาหม่องเนาะจ้ะแต่ว่าใส่กระปุกไว้ก่อนจ้ะอันนี้ก็ได้หนึ่งขวดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะน้ำข้นๆเขียวๆแบบนี้เลยสุดยอดสรรพคุณล้ำเลิศจ้ะ อันนี้คือ มันเหลือเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะมันเหลือขวดเนาะเดี๋ยวบีก็ จะหาขวดใส่หรือว่าบีเสียไปเฮ็ดน้ำมันยาเออเดี๋ยวหรือว่าบีจะเอาไปทำยาหม่องเนาะจ้ะเพื่อนๆนั่นแหละ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ในเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ